โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาทัวร์บ้าน นี่บ้านของเราสวยมาก สระว่ายน้ำยังใหญ่ครับผม ยังหรูหรา คืนนี้เล่นได้เต็มที่ มา นี่ โต๊ะพูลเราก็มี คืนนี้แทงทั้งคืน
ใช่
นี่ห้องครัว มี ห้องอาบน้ำมีอ่างด้วย
นี่ครับ
คืนนี้หาเด็กมาลงอ่างได้เลย เด็กคนไหนสนใจมาลงอ่าง ติดต่อได้เลย เดี๋ยวคืนนี้มาลงอ่างกับพี่ได้นะ
สะอาดมากนะ
สะอาดมาก อย่างหรูอะ
ห้องนอน
ห้องนอนอย่างเท่ครับเพื่อน โอ้โหเตียงโคตรนุ่ม ดูว่า หนึ่ง
สองสาม
สอง
โอ้โห
โอ้โห
นุ่มมาก
นุ่มมาก อย่างเท่ ของแท้
ใช่
มาไปดูห้องต่อ มีหลายห้อง
ใช่ มีสามห้องห้องนอน
สามห้อง นี่เปิดห้องให้เด็กเด็กนอนกัน
นี่เด็กนอนมี
รีวิวห้องเลยจ้า
นี่
ห้องอย่างดีครับผม
นอนได้ไรโคมนี้
เกิดและคืนนี้ไป เกิดไปซอยดังเหรอ
ใช่นะ